ปรับร่างกายให้ตรงเสมอปรับจิตใจให้ตรงเสมอปรับทุกอย่างให้เรื่อยๆปรับไปเรื่อยเพราะโดยธรรมชาติของมันมันจะไม่ตรงมันจะไม่ตรงกลาง มันจะต้องไปข้างหน้าข้างหลังตามกฎของอนิจจัง แต่การที่จะให้มันตรงมันตรงกลางให้มันพอดีเนี่ยต้องใช้สติปัญญา คอยปรับ เพราะที่สัมพสัตว์ทั้งหลายที่มันเป็นทุกข์ต้องเวียนว่ายแต่เกิดไม่รู้จักจบสิ้นเพราะมันไม่รู้จักกฎอันนี้ แต่พอพระพุทธองค์ตรัสรู้ปั๊บท่านมาเห็นกฎอันนี้อ๋อกฎอันนี้เป็นกฎที่การมีการตั้งต้นและสิ้นสุด มันไม่เป็นการลักษณะเวียนว่ายตายเกิด เหมือนเส้นตรง กับวงกลม เส้นตรงเมื่อเราโลกโดยทั่วไปด้วยการหมุนของความสุดโต่งคือเป็นวงกลม แต่พอพระองค์มาค้นพบว่าชีวิตถ้ามันไปหมุนกับวงกลมมันไม่มีที่ที่จบต้องเวียนว่ายแต่เกิดเนี่ยตลอดกาลตลอดกันนั่นคือการเวียนว่ายเกิดของทุกข์ แต่เมื่อมาพระองค์มาพบ ขีดผ่ากลางปั๊บ เป็นเส้นตรงที่หนึ่งเลขหนึ่งจึงเกิดขึ้นเพราะการค้นพบ กฎของในอาราบิกเนี่ย เลขหนึ่งจึงเกิดขึ้นในกลางวงกลม ลองพิจารณาเรื่องนี้มันจะสอดคล้องกันโดยบังเอิญหรือผู้ รู้ทั้งหลายได้ค้นพบศาสตร์ทางวัตถุแล้วมันตรงกันโดยอัตโนมัติ การสุดโต่งหรือการ ลักษณะของไตรลักษณ์มันก็จะหมุนไปเป็นวงกลม พอตั้งสติปั๊บขีดผ่ากลางปั๊บมันผ่าวงกลมออกเป็นเลขหนึ่ง พอดึงเลขหนึ่งมาครึ่งตรงวงกลมครึ่งกลางวงกลม แล้วโยกไปข้างหน้า แล้วกลับมามันผ่าวงกลมเป็น สองเส้นกลายเป็นเลขสองแต่พอคุณชักครึ่งวงกลมด้านซ้าย มาผ่าลงแล้วก็เดินตามเส้นที่สองแล้วกลับมาแล้วก็ผ่าลงตามเส้นตรงแล้วขยับไป ด้านซ้ายเส้นล่างมันกลายเป็นเลขสาม นึกภาพออกไหมเพื่อเห็นเป็นรูปธรรม ไม่ให้มั่วมันเถอะถ้าพูดนี่มันนึกภาพไม่ออกมันมั่วได้แต่ถ้ามีกระดานบอร์ดที่ ชัดเจนเราจะเห็นว่าอ๋อทฤษฎี ของ ความไม่สิ้นสุดของวงกลมเนี่ยเรารู้มันไม่ได้แต่พอท่านผู้รู้ทั้งหลายมาค้นพบในการผ่าโลกคนละครึ่งมันกลายเป็นเลขอาราบิกที่นับไปแล้วไม่มีที่สุดเหมือนกัน แต่มันกลับเป็น ไม่รู้คุณจะหา เห็นพอเห็นอยู่นะ คุณลองดูก่อนเป็น permanent หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่สอนทฤษฎีพิเศษนะเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว นะในวงกลมที่เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตามันสมมติเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือวงกลมรอบของ การหมุนเวียนของดูให้กลมแล้วกันนะถึงไม่กลมก็ตาม แต่เมื่อผู้รู้ทั้งหลายมาตรัสรู้ปั๊บท่านเห็นว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักที วนอย่างเงี้ย เป็นขอบ กระด้ง ไม่มีที่จบ พอท่านได้ค้นพบว่า กฎของเส้นตรงมันน่าจะต้องมีการสิ้นจบ กลายเป็นหัวทำไมเลขหนึ่งจึงมีหัวอย่างนี้ ก็มันไปจากตรงนี้เอง ที่ไปขึ้นมาแล้วทำไมเลขหนึ่งต้องมีตีนก็ตีนมันเกิดตรงนี้เอง เพราะนั้นเลขอาราบิกจึงเกิดจากกำเนิดจากวงกลม แต่พอ มีหนึ่งมีเริ่มต้นมันก็ต้องมีสองเพราะนั้นเลขสองทำไมต้องมีหัวเพราะมันมาตรงนี้ เราก็วิ่งมาตรงนี้ กลายเป็น เลขสอง เป็นอย่างนี้ นึกออกไหม อันนั้นคือมาอย่างนี้เลขสองพอเป็นเลขสามปั๊บคุณมาตรงนี้แล้วกลับมาตรงนี้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง คือมาตรงนี้เป็นเลขสาม พอเป็นเลขสี่ปั๊บคุณดึงมาตรงนี้ ใช่ไหม พอเป็นเลขห้าปั๊บมันเกิดการผ่าพอเป็นเลขหกปั๊บมันเกิดมาอย่างนี้เข้ามาหางเลขหกเลยมาเลยใช่ไหมแล้วมางอหัวดังนั้นทำไมเลขเจ็ดเราสงสัยว่าทำไมเลขเจ็ดต้องมีขีดกลางก็เพราะขีดตัวนี้เองใช่ไหมคือขีดตัวนี้เอง ทันไหมเจ็ดเลขแปดยิ่งชัดใหญ่เลยใช่ไหมคุณจะหมุนตัวนี้อันนี้ก็ได้คุณจะหมุนตัว นี้มาตรงนี้ก็ได้แปดเลขเก้าเป็นไง มาตรงนี้ ขึ้นมา ก็คือ เลข10ยิ่งชัดใหญ่เลยใช่ไหม เลข10เพราะฉะนั้นคนปัจจุบันจึงค้นพบ การกฎถึงการเกิดดับคือ1กับ0ก็คือ เลข1ตัวนี้ แล้วก็เลข0ตัวนี้ ครบไหม เลข10ตัว และเลข10ตัวนี้เองสามารถผันไปได้ไม่รู้กี่ หมื่นกี่แสนกี่ล้านหลักก็เกิดจากวงกลมเพราะฉะนั้นโลกและจักรวาลที่กลมๆนี่เองมันก่อกำเนิดให้อะไรมหาศาล ในตัวของมันเอง เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นครูบาอาจารย์ถ้าเขา เด็กมันจะถามว่าเลขทั้ง10ตัวมาจากไหน แต่ถ้าเลขไทยอ่ะ คุณรู้ไหมว่ากำเนิดมาจากไหน เลขไทยที่มันยิ่งใหญ่กำเนิดมาจากไหน เรื่องนี้คุณราชันต้องรู้ดีเพราะเป็นศิลปินศิลปะ ถ้าไม่ทราบก็จะเป็นศิลปะทันทีเหมือนกัน เลขไทยนั้นมาจากเปลวใช่ไหม มาจากเปลวไฟ ลายไทยลายกนกมันก็ใช่ไหมลักษณะของเปลวไฟ ซึ่งมันจะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็มาดัดแปลงเอาสิ่งที่มันกลมมันงออะไรทั้งหลายเนี่ยออกมาเป็น เลขไทย ใช่ไหมเพราะนั้นก็ตั้งแต่เนี้ยคุณอาจจะประยุกต์มาจาก1 2มันก็มาจากไอ้พวกหงิกงอทั้งหลายในลายไทยนั่นแหละเป็นลายเปลวลายกระหนกต่างๆคือลายพระอาทิตย์เพราะเลขไทยไปไกลกว่าโลกคือเอาพระอาทิตย์เลยทีเดียวนะฮะ <laughs> อันนี้เราต้องยกตัวเองนิดหนึ่ง เพราะนั้นเลขอาราบิกทั้งหลายมันก็มาจากโลกกลมๆแต่เลขไทยมาจากพระอาทิตย์ครอบจักรวาลเลย เราก็เลยมีความภูมิใจโดยเฉพาะเลขอะไรที่เห็นนะใช่ไหม มันก็ในที่สุดมันก็หนีไม่พ้นตัวศูนย์เหมือนกันใช่ไหม คือหนีไม่พ้นตัวนี้เหมือนกันเพราะนั้นเองก็อยากจะให้เห็นว่าการ ที่เราทำ สัญลักษณ์ ในตัวของเราที่ออกมาจากสัญลักษณ์ของโลกอะไรกลมๆทั้งหลายส่วนนะไม่ว่าตาก็กลมหัวก็กลม อะไรต่างในตัวของเราเนี่ยมันกลมๆยาวๆก็กลมๆมันก็พัฒนาการ ทั้งหมดทั้งปวงนี้เพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่า ชีวิตของเราคือมันประกอบด้วยส่วนหลายๆส่วนมารวมกัน แล้วด้วยความไม่รู้ของเราเราไปสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นของเรา แต่ความจริงมันเป็นของโลกของจักรวาลของธรรมชาติมารวมกัน เมื่อเราเข้าใจในส่วนหลักแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถแก้ ตัณหาอุปทานของเราได้ง่ายขึ้นว่ามันไม่ใช่เรานะแต่ มันเป็นผลพวงจากวิบากกรรมต่างๆด้วยความไม่รู้ของบรรพบุรุษ โดยไม่รู้กฎอันเนี้ยไม่รู้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ไปสำคัญมั่นหมายจนมาเป็นเรา แต่ เราโชคดีตรงที่ว่าเกิดมาพบคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองแต่ท่านเหล่านั้นก็เกิดมาพบเหมือนกันแต่ว่าการ พบกัลยาณมิตรนั้นเป็นเรื่องสำคัญถ้าเกิดมาแล้วถึงแม้พบพุทธศาสนาแต่ไม่พบกัลยาณมิตรก็ ไม่สามารถจะเข้าถึงในคำสอนพระพุทธเจ้าได้ นะ นั่นเองก็จึงอยากจะให้เห็นว่า ในการ ปฏิบัติ ถ้าเราไม่อยากจะล้มไปซ้ายไปขวาจนกลายเป็นการเวียนว่ายตายเกิดต้องหาตัวนี้ให้เจอ ต้องหาเลขหนึ่งคือการปรับศูนย์กลาง เรากำลังพูดถึงเรื่องศูนย์กลางคือมัชฌิมาปฏิปทาหาตัวนี้ให้เจอ พอหาตัวนี้เจอแล้วเราจะรู้วิธีการที่จะแยกส่วนของวงกลมเนี่ยออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วจะรู้ว่าวงกลมมันไม่ได้มีมาก่อนแต่เพราะสัจธรรมเกิดจากภายในจะมาแยกส่วน วงกลมก็จะกลายมาเป็นตัวเลขตัวสมมุติวงกลมนี้ก็เป็นสมมุติพอแยกออกมา ทั้งสองส่วนประกอบกันมันเป็นสมมุติและเป็นปรมัตถ์ เพราะฉะนั้นวงกลมควรจะเป็นสมมุติหรือตัวแบ่งเส้นแบ่งเนี่ยควรจะเป็นสมมุติ question ถ้าสมมุติว่าเส้นแบ่งกับวงกลมเป็นสมมุติกับปรมัตถ์นะจะถามพวกเราทั้งหลายว่าวงกลมควรจะเป็นสมมุติหรือเป็นปรมัตถ์เส้นแบ่งควรจะเป็นสมมุติหรือเป็นปรมัตถ์คนมันเริ่มมาจากตรงนี้เอง แต่สัตว์มันจะเป็นไปอย่างนี้ ติริยังแปลว่าขวางติริยังที่มาแปลว่าเดรัจฉาน มันมาภาษาบาลีว่าติริยัง ถ้าสภาพใดที่ไปทางขวาง คือสภาพที่ล้ม ใช่ไหม เมื่อจับตั้งปั๊บมันก็จะวงกลมบวกเส้นเมื่อจับมาต่อเข้ามันกลายเป็น กลายเป็นมนุษย์ขึ้นมา ตรงนี้มนุษย์จึงมีโอกาสที่พัฒนาไปเหนือโลกได้ไงเพราะฉะนั้นในจุดนี้เราต้องค้นพบตัวนี้ให้เจอแล้วคุณจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ถ้าคุณค้น ความไม่เจอความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์คุณก็จะไปมาเส้นนี้เพราะอันนี้รากเดิมของเรา คือความเป็นสัตว์ ติอริยัง แปลว่าเดรัจฉานแปลขวางไง เราจะรู้ว่าคนนี้เป็นคนหรือไม่เป็นคนว่าคนนี้คำพูดขวางหูคนไหมสายตาขวางตาคนไหมใจคิดขวางคนไหมความเป็นมนุษย์จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูตรงนั้น เมื่อใดความคิดเขาเป็น ตรงเป็นสัมมาทิฏฐิอุชุปฏิปันโน มันก็จะตรงเนี้ย การปฏิบัติตรง ไปตรงมาความเป็นมนุษย์จะนับเปอร์เซ็นต์กันถึงความตรงไปตรงมา ยิ่งคดมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเป็นนี้ก็มากขึ้นเท่านั้นเพราะนั้นพุทธศาสนาพยายามจะแปลงเส้นนี้ให้เป็นเส้นนี้ แปลงความเป็นขวางความเป็นสัตว์ให้เป็นคน แต่อย่างน้อยให้เลื่อนก่อนที่จะเป็นคนอย่างสูงสุดเป็นมนุษย์ที่แท้ ต้องพยายามปลูกเส้นนี้ขึ้นมาอย่างน้อยให้เป็น ท่านใช้คำว่าโพธินะโพธิสัตว์ไม่ใช่โพธิมนุษย์หรือโพธิคนนะแต่ใช้คำว่าโพธิสัตว์ถ้าปลูกตรงนี้ขึ้นมาได้เป็นเส้นนี้ได้สำเร็จคือ เป็นโพธิสัตว์ก่อนยังไม่ได้เป็นมนุษย์สมบูรณ์นะ มนุษย์สมบูรณ์ท่านหมายถึงพระอริยเจ้า นั้นพวกเราที่พยายาม ปลุกเส้นนี้ให้มันตรง จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามถ้าทำเมื่อไหร่ได้สำเร็จคุณก็เป็นพระอริยะ แต่ถ้าทำไม่สำเร็จเส้นนี้มันก็ล้มบ้างตั้งบ้างเรื่อยๆ เพราะเราเห็นว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ยิ่งใหญ่เพราะท่านได้ค้นพบเส้นนี้ นะแต่ก่อนหน้าที่เราไม่รู้อะไรก็เราก็คือเส้นนี้แหละ นะเราคือเส้นนี้ ดังนั้นเรื่องของการที่เรามาปฏิบัติเพื่อมาปรับจิตให้เป็นอย่างนี้เท่านั้นนะ แต่ที่แล้วมามันก็คือเส้นนี้บ้าง ส่วนจะเอียงมากเอียงน้อยกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็แล้วแต่สมมุติกันไปที่มันจะ ล้มไปเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่แต่ละวันนะจิตของเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย บางครั้งราบเลยบางครั้งก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆจนบางครั้งมันก็เป็นอย่างนี้ ดังนั้นเองเราก็อยากจะให้ มาฝึกเพื่อปรับจิตของเราให้ตรง แต่จิตของเรามันจะตรงก็ผ่านร่างกายที่ ตรง ก่อนนะฮะถ้างั้นถ้าเราหาความผ่อนคลายหาศูนย์กลางไม่เจอจิตมันก็คดงอไปตามอะไรอำนาจของเวทนา ลงไปทางสุขบ้างลงไปทางทุกข์บ้าง ลงไปทางสุขมันไปทางนี้ ลงไปทางทุกข์มาทางนี้แต่เมื่อใดเราไม่ลงไปในส่วนทุกข์มันเป็นอย่างนี้ฮะมันก็เกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา อันนี้คือเท้าของมนุษย์ละ มันกลายมาเป็นตัว เรายืนบนตลอดเวลานั้นเรายืนบนความสุขความทุกข์คือตัวนี้ ถ้าเราติดในความสุขบนทุกข์เราโอกาสล้มที่จะเป็น สัตว์ เบื้องสูงและสัตว์เบื้องต่ำได้สัตว์เบื้องสูงนับแต่พระอินทร์พระพรหมเทวดาล้มตามความสุข สัตว์เบื้องต่ำคือเปรตอสุรกายนรกล้มไปตามความทุกข์ทุกขเวทนาต่างๆทุกข์ไปทางนี้สุขมาทางนี้ แต่เส้นนี้ยังไม่แน่ว่าคุณจะสุขหรือเมื่อไหร่คุณทำให้แน่นอนอทุกขมสุขมันกลายเป็นตัวนี้ สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาคุณสามารถปลุกเส้น ล้มไปทางสุขเวทนาขึ้นมาได้เป็นศีล ถ้าคุณสามารถปลุกทุกขเวทนาขึ้นมาได้เป็นสมาธิ ถ้าคุณสามารถปลุกให้ตรงได้มันเป็นตัวปัญญาเท่านั้นที่จะทำให้จิตของคนตรงได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ว่าผันทนังจะปรังจิตตังทุรักขังทุนนิวารยังอุชุงกะโรติเมธาวีอุชุกะโรจะเตชนัง ท่านบอกว่าจิตนี้ดิ้นรนกวัดแกว่งห้ามยากรักษายากเที่ยวไป อุชุงอุชุ อุชุอุชุงกะโร ติเมธาวีผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะทำจิตนี้ให้ตรงได้ อุชุกโรจะเตชนังเหมือนกับช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น บอกผู้มีปัญญา ที่จะทำจิตนี้ให้ตรงได้เพราะนั้นคนที่ไม่มีปัญญาทั้งหลายมันก็ต้องล้มไปทางสุขบ้างล้มไปทางสุขบ้าง ดีขึ้นมาหน่อยก็ขยับขึ้นมาดีขึ้นมาขยับขึ้นมา ก็เป็นอะไรนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยพร้อมที่จะขยับขึ้นมาเป็นจุดนี้ได้ นั้นก็คือเมื่อความเป็นมนุษย์ตรงได้ความที่จะเข้าสู่ รัศมีแห่งมรรคผลนิพพานก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราตรงนี้จึงเป็น สัญลักษณ์ของอะไรเสมาธรรมจักรใช่ไหม กลุ่ม ธงเสมาธรรมจักรและในธรรมจักรนี้ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นกี่แฉก8แฉกใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นวงของเวียนว่ายตายเกิดมันจะแบ่งเป็น11หรือ12แฉกได้แก่วงของปฏิจจสมุปบาทนั่นเองก็จะแบ่งเป็นเพราะนั้นบางวงถ้าเป็นพระพุทธไปดู12แฉกมันหมายถึงนั้นวงแห่งสมุทัยให้เกิดทุกข์คือปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าวงนี้แบ่งเป็น8แฉกนั้นแสดงเป็นธงธรรมจักรมันจะหมุนไปทาง นี้ใช่ไหม ถ้าธรรมจักรมันก็จะหมุนไปทางนี้หมุนไปคนละทางเรียกว่าสมุทัยทวารและนิโรธทวารถ้าหมุนไปทาง เวียนว่ายตายเกิดคือปฏิสวัสดิ์เรียกว่าสมุทัยทวาร คือเป็นไปเพื่อการเกิดทุกข์ แต่ถ้าหมุนไปทางดับทุกข์เรียกว่านิโรธทวารเป็นธรรมจักรธรรมจักรกับปวัตนสูตรจึงเป็นธรรมเทศกันแรกของพระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเรื่องทางสามทางคือทางสาย กามสุขาริโยคที่คุณติดสุขมากเกินไปเป็นกาม หมกมุ่นในความที่จะแสวงหาความสุขหาความสบายใส่ตัวเองก็ยังไม่พ้นความเป็นสัตว์ถ้าเราหมกมุ่นในการที่จะต่อสู้ดิ้นรน เพื่อแสวงหาความสุขแต่ยังไม่พบ คุณก็เป็นทุกข์ เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคล้มไปทางนี้ แต่พบแล้วคุณก็ยึดติดมาเต็มที่คุณก็ล้มมาทางนี้อีกทั้งพบและไม่พบมันก็ล้มเหมือนกันทั้งสุขทั้งทุกข์ แต่เมื่อใดคุณ พบกัลยาณมิตรพบพระพุทธเจ้าและพบพระอริยเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายมาบอกว่าทั้งเส้นนี้และเส้นนี้คุณก็ไม่พ้นจากทุกข์เพราะคุณเบื่อเส้นนี้คุณก็วิ่งมาเส้นนี้ คุณเบื่อเส้นนี้คุณก็วิ่งมาเส้นนี้ตลอดกลับกัน มันก็จะกลายมาเป็นตัวสมุทัยทวาร เหตุเกิดทุกข์ แต่วันหนึ่งคุณได้เจอกัลยาณมิตรเจอพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายได้บอกว่าคุณล้มมานี้คุณก็ทุกข์ล้มมานี้คุณก็ยังทุกข์อยู่คุณก็เวียนว่ายแต่เกิดตามหลังนี้ แต่คุณควรที่จะออกจากเส้นนี้โดยการทำเส้นนี้ให้ตรงทำจิตให้ตรงเสีย แล้วคุณจะพบทางออกนั่นคือมรรคมีองค์แปด คือเส้นตรง มรรคมีองค์แปดเป็นเส้นตรง ดังนั้นเองเราจึงพูดถึงธรรมจักรกันมากนะแต่เมื่อทางเส้นตรงแล้วคุณจะต้องเกิดอะไร จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอาโลกุอุทปธิ คุณต้องเกิดธรรมห้าประการหนึ่งคุณต้องเกิดหูตาว่า มันจะไปทางนี้ที่จะไปทางนี้หรือคุณจะไปทางนี้ ต้องเกิดตาก่อน เรียกว่าธรรมจักษุ และตาที่จะเป็นธรรมจักษุได้ต้องจำกัดอยู่ว่าเป็น ญาณสองปัญญาสาม วิชา สี่ อาโลกะตัวนี้ก็คือธรรมจักษุ จักขุงอุทปธิญาณังอุทปปัญญาอุทปธิวิชาอุทิอโลโก อุทปธิ อันนี้คือรู้รอบ รู้หลักการทั้งหมด แล้วก็สว่างสวัยอโลกะแปลว่าสว่างสวัยคือปัญญา คือญาณปัญญาหรือวิปัสสนาญาณอะไรก็แล้วแต่ในญาณทั้งสามในธรรมจักรจะ ต้องการให้เกิดธรรมจักษุและธรรมจักษุเกิดจากอะไรก็เกิดทั้งสี่ตัวนี้เอง นั้นเวลาเราสวดจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิจักขุเกิดขึ้นแก่เราญาณเกิดขึ้นแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแก่แล้วแก่เราใช่ไหมคนที่เคยสวดแปลมาเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปนี้ได้คุณจะต้องมี สายหูสายตาที่จะเดินเป็นเส้นตรงได้ เมื่อเป็นอย่างนี้สิ่งที่เราจะต้องนำสู่ภาคปฏิบัติคืออะไร ปรับกายให้ตรง ปรับจิตให้ตรง และให้อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันคือเส้นตั้งใช่ไหม อดีตอนาคตคือเส้นนอน ถ้าคุณปล่อยจิตไปอดีตอนาคตบ่อยๆคุณก็ยังเป็นอะไรอยู่ ถ้าเป็นสัตว์นิยามนะ ต้องใช้ว่าเป็นโพธิสัตว์ <laughs> คุณก็ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ยังไม่ใช่เป็นพระอริยะ แต่เมื่อไหร่คุณปลุกเส้นนี้ได้สำเร็จความเป็นอริยะก็เกิดขึ้นอริยะท่านก็มาแบ่งเป็นกี่ชั้นคุณปลุกได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณปลุกได้25คุณเป็นอะไร อริยะชั้นโสดาบันคุณปลุกได้50เป็น โสดาอันนี้ปลูกสกิทาแล้วปลูกได้ 70% เป็น อนาคาแล้วปลูกได้ 100% เป็น อรหันต์นะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นขึ้นมาเรา ขึ้นอ่ะกว่าจะตรงใช่ไหมขึ้น 25% เอ็นขึ้นมา 25% 50% 80% 100% มันก็ขึ้นมาท่านี้ก็เช่นเดียวกันนะ ลักษณะเดียวกันนะ ก็กลายมาเป็นแขนเป็นขาใช่ไหม ของมนุษย์ ที่จะต้องเป็นเครื่องมือในการแสวงหา ในเรื่องของตัวความเป็นมนุษย์คือความตรง นะงอกเป็นแขนเป็นขาทั้งห้าขึ้นมา ซึ่งเป็นเรื่องที่ อะไรบางอย่างที่มันเป็น ที่เราอ่านรหัสนี่ไม่ออกที่สัญลักษณ์ต่างๆนะ แต่พอเราอ่านออกอ๋อชีวิตมีแค่นี้ความพยายามอย่างเดียวในชีวิตของเราคือพยายามทำจิตนั้นให้อยู่กับปัจจุบันขณะและทำกายนี้ให้ สมดุลอยู่เสมอสมดุลไม่หมายความว่าคุณจะยืนตรงๆตลอดไม่ใช่สมดุลกายสมดุลจิต นะจิตนี้ไม่เอียงไปทางทุกข์เกินไปไม่เอียงไปทางสุขเกินไปปรับสุขปรับทุกข์ให้พอดีร่างกายมันจะสุขจะทุกข์แต่ก็ให้มันทุกข์แต่พอดีให้มันสุขแต่พอดีอย่าให้มันมากเกินไป คุณก็ไปปรับเรื่องอื่นต่างๆปรับเรื่องอาหารการกินปรับเรื่องที่อยู่อาศัยปรับยารักษาโรคปรับที่ อะไรต่างๆอาหารการกินต่างๆปรับให้มันพอดีและชีวิตของเราก็เข้าสู่ความสมดุลมากขึ้น อันนั้นคือหน้าที่ของเราผู้เข้าสู่ภาคปฏิบัตินะ ในลักษณะนี้เป็นทฤษฎีอยู่ใช่ไหมในภาคปฏิบัติเราทำอยู่แล้วอะ แต่เราเห็นความสำคัญมันน้อยไปไม่ใส่ใจอย่างจริงจังเพราะเรายังไม่รู้ที่ไปที่มา ของมัน แต่เมื่อเรารู้ที่ไปที่มาอย่างนี้เราก็จะ มีความตั้งใจมากขึ้นมีศรัทธาที่จะทำมากขึ้น มีความเพียรที่จะปรับมากขึ้น นะ ก็ใช้สติปัญญามากกว่าอารมณ์และความอยากใช่ไหม เพราะนั้นการฝึกสติปัญญาจึงเป็นภารกิจที่สำคัญของความที่ต้องการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แต่ถ้าหากว่าไม่ฝึกสติปัญญาให้เกิดให้ถูกต้องแล้วเนี่ยความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ก็ยัง เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวนั้นเป็นแก่นสำคัญที่จะปรับตัวปรับคือตัวสติปัญญานี่จะปรับเส้นลาภให้เป็นเส้นตรงได้เนี่ยต้องปรับแล้วปรับอีกปรับอยู่นั่นแหละหน้าที่ของเรา ถ้าปรับถูกเราจะรู้สึกเป็นไง ผ่อนคลายและสบาย ถ้าปรับผิดเราจะรู้สึก เครียดและเกร็งไม่สบายทั้งกายทั้งใจ เพราะนั้นถูกผิดนั้นเราสามารถตัดสินได้โดยตัวเองไหม ไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้า นะท่านมันมีอยู่แล้วในกายในใจของเรา แต่ทำไปแต่ถ้าหากว่าผ่อนคลายสบายเกินไปเป็นไง สุดโต่งไปทางกามสุขานุการโยคละ และตึงเกินไปจนทนไม่ได้เป็นอัตตะกิริยาก็กลับไปที่เดิมอีกลงไปที่เดิมอีก นะเพราะฉะนั้นการประคับประคองความ พอดีของความระหว่างสบายและไม่สบายจึงเป็นภารกิจที่ใช้ความเพียรนะความเพียรสูงมากใช้ศรัทธาที่จะทำความเพียรที่จะทำประคับประคอง ซึ่งมันก็ต้องเต็มไปด้วยความ ระมัดระวังสติสัมปชัญญะ ดังนั้นท่านจึงบอกว่าผู้ที่เข้าถึงสภาวะความเป็นมนุษย์สูงสุดคือเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เท่านั้น นะท่านไม่ได้บอกว่าคุณจะ รู้วิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาสี่มีฤทธิ์เดชปาฏิหาริย์อะไรต่างๆอันนั้นเป็นของแถมเป็นของเก่าที่ติดตามมาเท่านั้นเองแต่คุณไม่ได้บำเพ็ญของเก่านี่มาสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เกิดคุณจะทำไปเท่าไหร่มันก็ไม่เกิด นะเหมือนกับคุณมีนิสัยทางด้านเป็นนักศิลปะมาก่อน คุณไปเรียนจบอะไรมาคุณก็ยังเป็นศิลปะในตัวของคุณเองเนี่ยนั่นมันมีมาแต่เดิมเพราะฉะนั้นใน คุณวิเศษต่างๆคุณจะเป็นบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมมันก็มีอยู่ดีแต่ถ้าคุณบรรลุธรรมขั้นสูงสุดคุณวิเศษเหล่านี้มันดีตรงที่คุณใช้เครื่องมือในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ธรรมสูงสุด ตัวคุณสมบัติที่ได้เหล่านี้มันก็จะกลายเป็นเครื่องมือทำลายคุณก็ได้ถ้าคุณใช้ไปทางผิด ดังนั้นเอง ในภาคปฏิบัติในแต่ละเวลานาทีก็ปรับกายให้สบายปรับใจให้สงบโดยอาศัยหลักความพอดี ไม่สบายเกินไปถ้าสบายเกินไปจิตคุณกลับไปเป็นสัตว์อีกถ้าไม่สบายเกินไปจิตกลับลงไปที่เดิมอีกถ้าปรับให้พอดี มันก็ความเป็นมนุษย์ก็จะสูงขึ้นเรื่อยสูงจนกระทั่งปรับความพอดีให้อยู่ในระดับเป็นอัตโนมัติเมื่อไหร่นั่นคือการ บรรลุธรรมขั้นสูงสุดเรียกว่าปรมัตถ์ แต่ถ้ามันยัง ขึ้นขึ้นลงลง up up down อยู่นะมันยังไม่นิ่งคงที่ยังไม่คงที่เนี่ยมันก็เป็นไปตามกฎของอนิจจังอยู่นะเพราะฉะนั้นในวันนี้สำหรับพวกเราทุกคนลองไปศึกษาดูนะ จะไปทำอะไรมากกว่าที่หลวงพ่อพูดนี่ไม่ได้นะคุณเพี้ยนขึ้นมาหลวงพ่อไม่รับผิดชอบนะ <laughs> ไปทำให้พอดีมันจะไม่มีปัญหาคุณไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็ความพอดีไม่พอดีหนักเบาเนี่ยรู้ด้วยตนเองไม่ต้องไปบอกกันนะรู้ด้วยตนเองว่ามันหนักหรือมันเบาปัญหามันเกิดหนักคุณแก้ทันไหมเบาเกินไปคุณไปเสพมันหรือเปล่าแก้แค่นั้นนะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ฉะนั้นการเดินก็เหมือนกันถ้าเดินเพื่อ หนักเบานี้ถ้าเราใช้เป็นอุปกรณ์ในการแก้ปัญหาเมื่อปัญหามันจบคุณก็ควรจะลดหนักและเบาลงอยู่ในระดับพอดี เร็วช้าเหมือนกันคุณใช้มันเพื่อเป็นอุปกรณ์ในการแก้ปัญหาเมื่อปัญหาจบคุณก็ลดความเร็วความช้าลง อยู่ในระดับที่พอดีเพราะนั้น อามาเคยพูดอยู่เสมอว่า พวกไอ้ อะไรตัว spider แมลงมุมมันใช่ไหมเวลามันสร้างรังมันก็จะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้แต่มันก็สร้างเป็นตาข่าย เวลาแมลงทั้งหลายมามันก็วิ่งมา ตรงที่ตาข่ายไอ้เจ้าตัว spider มันก็จะไปจับมากินเป็นอาหาร พอมันก็มาอยู่ตรงกลางอีกแล้วคอยดูว่าไอ้สัตว์ตัวไหนมันจะมา กระทบตรงนั้น มันไปจับเราก็มาอยู่ตรงกลางนี่เป็นเครื่องมือของมัน ทั้งหมดเป็นเครื่องมือของมันที่คุณจะออกจากศูนย์กลางนี่นะวิ่งไปแต่เมื่อคุณจัดการกับปัญหาแล้วคุณก็กลับมาอยู่ที่เดิม คือจิตของเราอยู่ตรงกลางคือความเป็นมัชฌิมา เมื่อมีปัญหามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คุณก็ไปจัดการมันซะ พอจัดการเสร็จคุณก็เอาจิตมาไว้ตรงกลาง นะแต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จุดกลางตรงนี้จิตของเราก็วิ่งว่อนไปกับนี้ตลอดเป็นอะไรเป็นวัฏจักรแหละใช่ไหมเป็นสังสารวัฏละ นะเพราะนั้นในลักษณะของ นิพพานก็เกิดจากสังสารวัฏนั่นเองแต่มันมาอยู่จุดกลาง นิพพานอยู่จุดกลางของสังสารวัฏนิพพานสังสารวัฏก็อยู่ในวงเดียวกันแต่ว่า นิพพานมันอยู่วงกลมตรงกลางมันไม่ต้องเวียนว่ายที่กว้างเกินไป เวียนว่าย ไม่ต้องเวียนว่ายแล้วมันเป็นจุดๆท่านจึงอุปมาเหมือนไอ้รังแมลงมุมที่ชัดเจนมากเลย นะเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายคุณก็ไปจัดการให้เสร็จกลับมาอยู่ตรงนี้ แต่ไอ้การที่คุณจัดการแล้วยังวนอยู่เนี่ยคุณก็ยังเป็นดีดออกไปจากจุดศูนย์กลางคือปรมัตถ์นิพพานเนี่ยคุณก็ต้องเวียนว่ายแต่เกิดวงแคบบ้างวงนอกสุดคุณอาจจะเป็นวงอะไร นรกใช่ไหม วงในเข้ามานิดหนึ่งเป็นวงของ เปรตวงในเข้ามานิดหนึ่งเป็นวงของอสุรกาย วงในเข้ามานิดหนึ่งเป็นวงของเดรัจฉาน วงในเข้ามานิดหนึ่งเป็นวงของ พระพรหม วงในเข้ามานิดหนึ่งเป็นวงของเทวดา วงในนี่เป็นวงของ มนุษย์ชั้นที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ความเป็นมนุษย์มีเปอร์เซ็นต์ 100% เนี่ยถ้าคุณมีศีลข้อที่1คุณเป็นมนุษย์ 20% ละ ถ้ามีศีลข้อที่2สมบูรณ์คุณเป็นมนุษย์ เท่าไหร่ 40% ถ้าคุณมีศีลข้อที่3สมบูรณ์คุณเป็นมนุษย์ขึ้นมาเอง 60% ถ้าคุณมีศีลข้อที่4ความเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์ขึ้น 80% มีศีลข้อที่5ความเป็นมนุษย์ของคุณก็เต็ม 100% ขึ้นมาสู่จุดเนี้ย ใช่ไหมเอ๊ะทฤษฎีมากเกินไปหรือเปล่าเพราะหลวงพ่อเคยอยู่สวนโมก เมื่อก่อนอยู่ในมหรสพทางวิญญาณแล้วก็มีหน้าที่ในการอธิบายเรื่องนี้แต่เดี๋ยวนี้ทิ้งหมดแล้ว นะเมื่อก่อนพวกไปอยู่สวนโมกถ้าอยู่นานปีเข้าก็สามารถที่จะต้องอธิบายภาพในมหรสพทางวิญญาณแก่แขกญาติโยมที่มาเรียนได้เขาก็จะใช้เนี่ย จนป่านนี้เขายังทำอยู่แต่หลวงพ่อออกตรงนั้นมาตั้งนานแล้วหลายปีนะ ก็มาแปลงตัวที่อยู่ในสวนโมกให้เป็น ความจริงเป็นสัจจะเป็นปรมัตถ์นะ อันนั้นเองตอนนี้หมดเวลาแล้วเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจ วันนี้ที่เราจะต้องไปศึกษาเรียนรู้ ความจริงจากตัวเอง แล้วก็เน้นว่า ทำแต่พอดีและจะไม่มีปัญหา